ไม่เล่นอะไรเลยเล่นอะไรก็ไม่เล่น <laughs> วันวัน วันวันเล่นแต่ TikTok ตกลงลองดูไหมเด็กมันอาจจะทำอะไรไม่เป็นนะผู้กำกับก็ลองลองดูไป
นี่ผู้กำกับขา
หืม
เด็กฉันใกล้ถึงแล้วนะคะถ้ามันไม่โอเคก็เอาเด็กฉันมาดูก็ได้นะคะ
เหรอ
ผมไม่ไม่อยากเป็นดาราผมไม่ชอบเลย
เอ้ยลองดู
ทำไมมันใส่ใส่ทองเยอะขนาดนั้นลูกคนรวยบอกลูกลิเกไง
เล่น ก็เนี่ยของลิเกทั้งนั้นแหละ
เหรอ
พ่อแม่ทิ้งมรดกไว้ให้พ่อมันชื่อเยอะอร่อย
เหรอ
ใช่แม่มันเคยไล่แทงรอบรถบัสด้วย
คุณผู้จัดการอย่าไปพูดอย่างนั้นสิครับ
เราก็พูดให้ผู้กำกับสงสารไง
เขาจะสมเพชนะสิ
อ้าว เล่นไม่ดีเขาอาจจะเออไอเด็กคนนี้มันปมด้อยเยอะเว้ยสงสาร
วันหนึ่งผมดังคุณดังมาเพราะอะไรแรงบันดาลใจอ๋อแม่ไล่แทงพ่ออย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่รู้ละเผื่อพูดให้เขาสงสารไง
ลอง ลองให้เขามโนมโนภาพอ่ะจินตนาการเอง
เด็กคนนี้นะ
ว่าเห็นอะไรบางอย่างแล้ว เสียใจน้ำตาไหล
ลองสิ แบบเอาน้ำตาให้เห็นเลยอันนี้จริงๆเลยขอน้ำตาเลย หนูทำได้เชื่อหนูบอกน้ำตาตื้นอยู่แล้วนึกถึงเหตุการณ์นั้นน่ะ เนี่ย
เหตุการณ์
เหตุการณ์นั้นเนี่ยที่ไม่
บิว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 ผมหน่อยบิวผมหน่อย
ที่แม่ยายเข้ามาในบ้านแล้วบอกเขามึงอะลูกสาวกูเลิกกัน มึงไอ้คนจนมึงไอ้ตลกกิ๊กก๊อก ไม่มีอนาคตมึงอะไอ้แม่
แต่คราวนี้ผมสุดเลยครับ
ดวงตา
เฮ้ย
แม่ยายด่าผมยังไม่เจ็บใจนะครับไอ้ไม่มีอนาคต
อยู่สิงห์อยู่สิงห์
สิงห์บุรี
สิงคโปร์ ไปเที่ยวค่ะแล้วก็บ้านอยู่สิงห์บุรี
เอาคนจังหวัดสิงห์บุรีไอ้หนูนี่คนจังหวัดไหนอ่ะ
คนจังหวัดไหนลูกพูดโอ้หรือไม่พูดจริงๆ เด็กไม่ขยันพูด มีความนอบน้อมถ่อมตน ไม่ค่อยพูดพูดจาเยอะลูกนะรายการยิ่งน้อยๆอยู่ลูก
พามกลับบ้านเลยผมไม่ชอบคนเยอะ
<laughs> คนเยอะต้องเราจะได้โชว์ประสิทธิภาพของเราไงลูก
ไม่ชอบคนเยอะไงผมไม่ชอบ
หนูคนที่ไหนลูกหนูก็ต้องคนทุกที่ หนูคนที่ไหนลูกวานอน
คนทุกที่ครับ
คุณขาตอนนี้พอจบรามปุ๊บจะไปต่ออะไรคะลูก
ลอง อะไร
ว่าจะต่อโทครับ
ไปต่อโทแล้วเป็นไงคะ
โอ้โหโทรไม่ติดเลยครับผมสายไม่ว่าง
แม่ โท เรียนโทแม่แม่
แล้วการศึกษาเนี่ย
การศึกษาหนูเห็นบอกจบออกฟอร์ดอะลูก
ใช่ครับผมติดติดติดกับออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดแล้วกลับมาเมืองไทยมาทำอะไรลูก
ออกเหล็กออก
พี่นกก่อนพี่นกมาเป็นนักแสดงพี่นกจบที่ไหนคะ
จบที่ไหนมึงจบที่ไหนล่ะ
หนูก็จบมาเหมือนกันนะคะการศึกษามีจบค่ะ
อ่ะเองจบพี่ก็จบ
ก็ก็รู้ก็หนูก็เรียนมาไงแล้วพี่จบที่ไหน
มึงจบที่ไหนล่ะ
เอ้าหนูก็จบที่มหาลัยหนูก็จบอะ
เออมึงจบใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออจบกูจบ มึงมันจะไม่จบอ่ะคนเราคุยเคลียร์แล้วเคลียร์กันสองสามรอบแล้วเนี่ย
อ่ะ
คุณจบที่ไหนคะ
อ่ะ
ยกกองมาวันเท่าไหร่เนี่ย ถามจริง
เออ